สวัสดีครับ ผมป๋อมนะครับ วันนี้เอาของแปลกมาให้ดูครับ เป็นปาล์มแฝดครับ ในสวนผมเองนะครับ เนี่ยครับ ก็ออกลูกปกตินะครับ ทั้งสองต้นนะครับ ปาล์มสองต้นนี้ไม่ได้ปลูกติดกันนะครับ น่าจะเป็นสาเหตุนะครับ ตอนที่เราเริ่มปลูก ปาล์มตอนเล็กๆครับ แล้วก็มีหนูมาเจาะตรงบริเวณใต้โคนมันนะครับ ทำให้มันเกิดงอกต้นนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็ต้นนี้ก็ยังไม่ตายครับ มันก็เลยกลายเป็นปาล์มแฝดเหมือนที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูใกล้ๆนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยครับ ก็คือต้นที่เนี่ยต้นทางขวามือของผมเนี่ยครับ อ่ามันจะงอกออกมาจากต้นหลักคือต้นนี้ครับ ผมเห็นมันแปลกดีนะครับ ก็เลยถ่ายให้เพื่อนๆ ชมกันนะครับ ต้นอื่นในสวนก็ปกตินะครับ เนี่ยครับ เป็นต้นเดี่ยวๆนะครับ ต้นเดี่ยวๆหมดนะครับ เห็นไหมครับ ต้นเดี่ยวๆหมด มีต้นนี้ครับ ใช้คำว่าคู่นี้ดีกว่า ที่มันเป็นแฝดขึ้นมา อาจจะเกิดจากความบังเอิญนะครับ ผมก็เลยว่าเห็นมันแปลกดี ก็เลยให้เพื่อนๆชมกันนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ